บรรยากาศช่วงเช้านะคะ ออกมาเดินรับแดดแล้วก็หาเห็ดไปด้วยเลยจ้ะ ดูเลยค่ะ ยังมีอยู่นะ นี่ค่ะ สองดอก อันนี้อยู่ใต้ต้นโอ๊กนะคะ ดูดิ อ้อย ล้ม นี่จ้ะ นี่ นี่ละจ้า ดูสิ นอนขึ้น สวยๆ เลย ดูสิคะ เขาหลบอยู่นะ ดูดิ รุ่นนี้ละจ้ะ แซ่บ นี่จ้ะ แซ่บจ้ะ รุ่นนี้ อันนี้ก็พอเอากลับแล้วนะคะ นี่ พอกินแล้วเนี่ย ยังมีอยู่นะจ๊ะ โอ้ย ดอกงามเชียว ไป กลับบ้าน ดูดิ เห็ดผึ้งขาลายดอกอ้วนๆ เลยนะคะ ดูดิ อ้วนปั๊กเลย โอ้ย เห็ดชนิดนี้เพิ่งจะเคยเห็น ต้องเอามาถ่ายรูปสักหน่อยละ ดูสิคะ ดงเห็ดชนิดนี้นะคะ ออกเต็มเลย นี่ค่ะ เกิดอยู่ใต้ต้นยูคาลิปตัสค่ะ นี่ อันนี้มันเห็ดหยังเนาะ คือดอกใหญ่แท้ เดี๋ยวขอพิสูจน์ ปึ๊บ เห็ดอันนี้แปลกมากเลย เป็นขาสีม่วงอ่อนๆ นะคะ สีม่วงอ่อนๆ เดี๋ยวต้องถ่ายละ ถ่ายรูปดูก่อนนะ เห็ดชนิดนี้นะคะ Cabbage Girl สันว่า บ่มีกลิ่นค่ะ ดอกใหญ่แล้วก็แข็งมากเลยนะคะ เพราะว่าอากาศหนาวนะคะ อากาศหนาวทำให้เห็ดดอกแข็งมากนะคะ สวยค่ะ เดี๋ยวเก็บที่เดิมนะ เก็บเข้าที่เดิมของเขา ตรงนี้เลยจ้า ดอกใหญ่มากเลย ไปค่ะ บรรยากาศนะคะ ดูดิ นกน้อยนะคะ โอ้ย ขอบคุณคนมากเลย กำลังสิย่างกลับแล้วจ้ะ บ่มีหยังให้น่าสนใจปานใดมื้อนี้ อากาศเย็นค่ะ นี่เราก็จะออกไปขึ้นรถเมล์นะคะ แต่ว่าก็เบิ่งก่อนนะ ถ้ารอรถเมล์โดนนะคะ ก็สิบ่รอนะคะ ก็สิไปย่างนะคะ ย่างกลับเลยนะคะ วันนี้ไหนๆ ก็ออกกำลังกายไปแล้วนะคะ แดดดีค่ะ แดดดีมากเลย มื้อนี้ก็ได้สะสมอยู่นะคะ สะสมใส่ช่องฟรีซไว้นะคะ ไว้ถ้ากินหน้าหนาวนะคะ ซดน้ำฮ้อนๆ เฮ็ดเป็นซุปแกง ต้มยำทำแกงได้หลายเมนูเลยนะคะ นี่คือเห็ดผึ้งหวานนะจ้า เสร็จไปอีกหนึ่งงานจ้า เก็บไปได้กินยาวๆ เลยนะคะ เดี๋ยวจะเขียนวันที่ไว้ด้วยค่ะ